พื้นที่เนี่ยไร่กว่า
โอ้โห ทำร้านกาแฟพื้นที่1ไร่เราไม่ได้เก่ง product
ไม่ได้เก่งเลย
เราเริ่มจาก Pre Promotion คือการตลาดก่อน
ใช่ใช่ ใช่แต่ว่าเรามองว่าถ้าเราขายแค่กาแฟคู่แข่งที่เป็นร้านกาแฟอย่างเดียวอะถ้าเรามองในเชิง marketing อะมันเยอะมากเลยเราต้องไป share market กับหลายคนเราอยากไปที่เดียวแล้วแบบมันมีทั้งกาแฟทั้งอาหารอะไรเงี้ยแล้วจบเลยไม่เสียเวลาแล้วไปทำอย่างอื่นก็มีร้านกาแฟแหละเราในร้านกาแฟมีพิลาทิส
ร้านกาแฟตรงนี้ แล้วก็มีโรงเรียน
สถาบันกาแฟพิเศษประเทศไทยชื่อว่าสคิดสามารถถือใบ cer เนี่ยไปสมัครงานได้ทั่วโลกแล้วก็มีร้านทำผมอันนี้เป็นความชอบส่วนตัว
อันนี้เราก็เหมือนเป็น specialty ให้เขาเรียกเมล็ดกาแฟได้
ก็จะมีห้องประชุมด้วยมีลูกค้าอยู่
เขาก็ประชุมกันอยู่
มีค่าบริการแล้วก็มีเวิร์กช็อป paint เค้กด้วยที่ตอนนี้กำลังฮิตมีออเดอร์มาแบบวันละไม่ต่ำกว่าแบบ 10-20 ก้อนโซนนี้ก็เป็นโซนห้องแอร์ค่ะทำเป็นบานเฟียมทั้งหมดเผื่อว่ามีอีเวนต์อยากจะเปิดตรงนี้ก็โซน outdoor ค่ะจุได้200 คนนะพี่ต่อเครื่องนี้จะใช้ AI ช่วยและเพราะว่าหลังๆมาเนี่ยร้านลูกค้าแต่ละเจ้าเนี่ยเขาอยากได้
อ๋อเหรอ
signature เป็นเมล็ดของเขาไม่เหมือนร้านอื่นตัวนี้มันก็จะบันทึกโปรไฟล์ได้ของจะดีแค่ไหนถ้าคนไม่รู้จักมันก็คือจบอะ
ตอนนี้เราอยู่ที่ขอนแก่นนะครับใครที่กำลังคิดว่าอยากจะทำร้านคาเฟ่แต่ไม่ได้มีความรู้เรื่องกาแฟมากจริงๆอยากให้ดูคลิปนี้เลยเพราะว่าวันนี้เรามาถ่ายกับร้านคาเฟ่ที่ชื่อว่า Chujai The Roaster การเริ่มต้นของ Chujai The Roaster ไม่ได้เริ่มจากการที่เป็นคนเก่งกาแฟแต่เริ่มต้นจากการที่เป็นนักการตลาดที่ทำให้หลายๆธุรกิจแล้วก็เริ่มรู้สึกว่าอยากทำธุรกิจของตัวเองจนมาเปิดร้านคาเฟ่แต่เขาก็รู้สึกว่าถ้าขายแต่กาแฟอย่างเดียวมันจะอยู่รอดยากมากก็เลยขยายธุรกิจอื่นๆออกมาอยู่ใน work เดียวกันแล้วก็ทำให้ร้านเรียกว่ากลายเป็นที่รู้จักแล้วก็ประสบความสำเร็จวันนี้น่าจะทำให้ทุกคนได้ไอเดียอะไรใหม่ๆไปทำธุรกิจมากยิ่งขึ้นแล้วก็ร้านนี้ไม่ได้เรียกว่าเป็นร้านที่ประสบความสำเร็จแต่เราก็ไม่จำเป็นจะต้องเรียนรู้กับร้านที่ประสบความสำเร็จเสมอไปทุกๆร้านมันมีคุณค่ามีเรื่องราวให้เราได้เรียนรู้วันนี้ก็เลยอยากพามาเรียนรู้กับชื่อว่าน้องหนึ่งจาก Chujai The Roaster แล้วก็เขาเป็นนักเรียนในหลักสูตรปริญญาโท Restaurant MBA ที่มหาวิทยาลัยหอการค้าของผมด้วยความน่าสนใจของเขาจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกัน อย่างที่เกิดในตอนต้นคลิปคือจริงๆพี่รู้จักหนึ่งตั้งแต่ตอนมาเรียนกี่ปีแล้ววะ
สัก5 ปีได้
5 ปีตอนนั้นทำเอเจนซี่การตลาดใช่ป่ะอยู่ที่ขอนแก่นแล้วก็มาเจอหนึ่งอีกทีตอนมาเรียนปริญญาโทแต่ว่าอยู่ดีๆ
ใช่ ใช่ค่ะใช่ค่ะ จริงๆอ่ะก่อนหน้านั้นอีกตั้งแต่แบบทำร้านเล็กๆก่อนเป็นเอเจนซี่อีกก็เจอพี่ต่อแล้วตั้งแต่ไปออฟฟิศพี่ต่ออยู่ตรงแถวไอคอนสยามอ่ะ
ฮะมาออฟฟิศพี่ด้วยเหรอ
ใช่ตอนนั้นมันโควิดแล้วก็มันยกเลิกสอนพี่ต่อก็เลยให้มาเรียนพี่ต่อน่าจะเป็น feasibility
อ๋อที่เป็นห้องเล็กๆเลย
ใช่ใช่ห้องเล็กๆเลย
อ๋อเจอตั้งแต่วันนั้น
ใช่
จนวันนี้อยู่ดีๆก็มาเป็น Chujai
The Roaster
The Roaster แล้วก็เดินเข้ามามันเป็นอาณาจักรอะไรวะเนี่ยจากเอเจนซี่อยู่ดีๆเริ่มมาเป็นคนทำร้านคาเฟ่ได้ยังไงอะ
คือก็คิดหาอะไรก็ได้ที่ทำนะ ตอนแรกคิดหาอะไรก็ได้ที่เรามาทำคอนเทนต์เรายิง ad ไปแล้วเรามีลูกค้า ก่อนหน้านี้ก็พอมีความรู้เรื่องยิง ad ก็เอาของจีนมายิงขายบ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ยแล้วก็เบื่อปัญหาตรงที่มันต้องมาคุมโล ad คุมอะไรต่างๆ ก็เลยคิดว่าเราควรที่จะมีหน้าร้าน ก็เลยกับแฟนเนี่ยเป็นคนที่ถนัดเรื่องกาแฟอยู่แล้ว ก็เลยมาเป็นคาเฟ่
แต่แฟนก็ไม่ได้เป็นเจ้าของร้านกาแฟ
ใช่ก็ไม่ได้เป็นเจ้าของร้านกาแฟ แค่เคยไปเป็นบาริสต้าแล้วก็ชอบกาแฟ แล้วก็
แค่นั้นเลย
แค่นั้นเรามองหาอะไรที่แบบขอแค่ทำเงินได้
แสดงว่าจริงๆต้องบอกว่าพื้นฐานเราคือนักการตลาดอยู่ต่างจังหวัด
ประมาณนั้นประมาณนั้น
แล้วก็รับทำการตลาดยิง ad ทำคอนเทนต์อะไรไปเรื่อยอ่ะ
ใช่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 ค่ะ แล้วเราก็มา search ดูว่าแบบเหลืออะไรที่แบบไม่ค่อยมีการยิง ad แล้วมองคาเฟ่ในขอนแก่นตอนนั้นนะ5 ปีที่แล้วไม่มีสักร้านเลยที่ยิง ad เวลาเราไปกรุงเทพอะ
เอาจริงๆนะวันนี้ก็ไม่ได้เยอะนะที่ยิง ad
ใช่ไม่เยอะแต่ว่าเวลาเราไปกรุงเทพอะเราจะโดน
ถูกป่ะ ถล่มเลย
ประมาณนั้น
เละเทะ
เราก็เลยเหมือนตอนที่เราไปกรุงเทพเราก็มองเฮ้ยเนี่ยร้านนี้ก็ยิงมายิงมาก็เลยไอเดียว่าถ้าเราทำคาเฟ่แบบเนี้ยให้มันหลอนหลอนหลอนอยู่แบบเนี้ยตามพฤติกรรมผู้บริโภค
บอกมึงมากูแน่มึงมากูแน่
มันก็ต้องมาประมาณนี้ก็เลยมองว่า
แสดงว่าเราไม่เริ่มต้นจาก Pre Product เลยเราไม่ได้เก่ง
ไม่
Product
ไม่ได้เก่งเลย
เราเริ่มจาก Pre Promotion คือการตลาดก่อน
ใช่ใช่ ใช่
แล้วทำไมต้อง Chujai อ่ะ
Chujai ก็ตอนนั้นมีร้านเซ้งอยู่หลังมอ แล้วตรงนั้นอ่ะชื่อ Chujai อยู่แล้ว แล้วมันบังเอิญตรงกับชื่อร้านเราพอดีเราก็เลยมองว่าอุ้ยนี่แหละคู่แท้ของฉันอะไรเงี้ยแล้วก็เลยคงชื่อไว้
ก็ไม่เปลี่ยนชื่อด้วย
ไม่ได้เปลี่ยนชื่อ
แต่วันนั้น Chujai ยังไม่ได้เป็น specialty อะไรแบบนี้ป่ะ
ยังค่ะ ไม่ได้เป็นโรงครัวด้วย แค่เปิด เพราะว่าเราหาอะไรทำสักอย่างหนึ่งที่อยากให้ lead คนเข้ามา
แล้วตอนนั้นผลลัพธ์5ปีที่แล้วเป็นไง
ผลลัพธ์ก็ดีนะคะ ก็คนแน่นร้านทุกครั้งที่boost ad หรืออะไรอย่างเงี้ยก็เป็นไปตามที่เราคาดว่าคนมาแน่นร้าน แต่มันก็มีปัญหาเข้ามารายวันทั้งเรื่องต้นทุนอะไรต่างๆ เราค่อยๆแก้ปัญหาไปเรื่อยๆเรื่อยๆอือฮึ
จากนักการตลาดที่รับจ้างเงินคนอื่นนะ
อือฮึ
ก็จ่ายตังกูก็ทำการตลาดให้ได้เงินเข้ามาตลอดพอมาเป็นเจ้าของธุรกิจเองอ่ะเราเจออะไรที่การตลาดแก้ไม่ได้บ้างโอเคเราได้ลูกค้าเข้ามาถูกป่ะ
อืมอืม อือฮึ
นะวันนั้นอยู่ในมข.
ใช่อยู่ในมข
วันหนึ่งขายได้ประมาณกี่แก้ว
ก็ประมาณ200อยู่นะคะ
โหเฮ้ยก็โอเคดิ
200 ก็โอเคแต่ด้วยความที่ร้านใหญ่แล้วก็ต้นทุนอะไรไม่รู้ไงมันขาดทุนตรงไหนยังไม่รู้เลยว่ามันขาดทุนตรงไหนอย่างเงี้ย
ก็คือไม่ได้มีความเข้าใจในเรื่องธุรกิจเลย
ไม่มี ใช่ไม่มีแต่ว่าตอนนั้นอะแฟนเริ่มเรียนรู้เรื่องกาแฟแล้วนะไปเรียนว่ากาแฟที่ดีต้องเป็นยังไงเมล็ดเครื่องอะไรเงี้ยมีความรู้แล้วคิดว่า product ก็ดีขึ้นประมาณหนึ่งแหละแต่อีพวกเรื่องอื่นๆอะมาแก้ปัญหารายวันเอาทีหลัง
ผิดตรงไหนบ้างถ้าย้อนกลับไป
ผิดตั้งแต่ต้นทุนคำนวณต้นทุนเนี่ยสัดส่วนกี่เปอร์เซ็นต์ก็ไม่รู้พอชั่นต่างๆมาสังเกตทีหลังว่าลูกค้ากินเหลือทุกจานเลย
อ๋อเราขายอะไรเราขายกาแฟและข้าวด้วย
ใช่ใช่ขายกาแฟแล้วตอนนั้นยังเป็นเหมือนตามสั่งยังไม่ได้เป็นอาหารแบบเต็มรูปแบบขนาดนี้กะเพราหรืออะไรอย่างเงี้ย
อ๋อก็คือแค่มีอาหารขายแต่คนมากินร้านกาแฟ แล้วจะสั่งกะเพราแล้วกลิ่นมันไม่
ก็ตีกันอยู่นะ เอาจริงๆก็ตีกันอยู่ แต่ว่าเรามองว่าถ้าเราขายแค่กาแฟอะคู่แข่งที่เป็นร้านกาแฟอย่างเดียวอะถ้าเรามองในเชิง marketing อะมันเยอะมากเลยเราต้องไป share market กับหลายคน แต่พอตัด choice มาเป็นกาแฟและอาหารเนี่ยเริ่มเหลือน้อยแล้ว เราก็เลยกลายว่ามันมีเค้กที่จะต้องไปแบ่งคนอื่นอะน้อยแล้ว แล้วก็เราเอาเราเป็นบรรทัดฐานละกันเวลาที่เราจะไปทำงานเราเร่งรีบอย่างเงี้ยเราอยากไปที่เดียวแล้วแบบมันมีทั้งกาแฟทั้งอาหารอย่างเงี้ยแล้วจบเลยไม่เสียเวลาแล้วไปทำอย่างอื่น
ในมุมธุรกิจมันเพิ่ม ticket size ได้
อ่ะฮะ
แต่ในมุมบรรยากาศมันอาจจะแบบความรู้เราอาจจะยังน้อย
ใช่ใช่ใช่อาจจะขรุขระหน่อย
ทำให้มันก็จะตีกันมั่วๆซั่วๆใช่ป่ะ
ใช่
เจอปัญหาอะไรอีก
เจอปัญหา waste ของเสีย มีวันหนึ่งเดินไปเจอพ่อครัวเหมือนกับซับเข้ามาส่งใช่ไหมไก่30โลอ่ะเขียวเขียวทั้ง30โลตั้งไว้หน้าห้อง
รอ
เจอผักอย่างเงี้ยที่แบบอยู่ในถังน้ำแข็งวางซ้อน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 กันสุดท้ายเอามาเด็ดใช้อ่ะได้ไม่ถึงครึ่งก็
ก็แต่จ่ายเงินเต็ม
จ่ายเงินเต็มจ่ายเงินเต็มตอนนั้นยังไม่รู้จักคำว่า SOP เลยก็ค่อยมาแก้ปัญหาเอาทีหลัง
ก็เจอปัญหาเรื่องการจัดการ
ใช่ปัญหาเรื่องการจัดการ
พอร้านมันใหญ่เนี่ยปัญหาเรื่องการดูแลเยอะป่ะ
อืม ปัญหาเรื่องการดูแลเยอะลูกค้าก็ complain เรื่องว่าเรียกพนักงานแล้วแบบพนักงานไม่เห็นพนักงานมาช้า
คำว่าใหญ่คือกี่ตารางเมตรอะ
กี่ตารางตีเป็นตารางเมตรไม่เป็นแต่ว่าพื้นที่เนี่ยไร่กว่า
โอ้โห ทำร้านกาแฟพื้นที่ 1 ไร่
ๆอืม ใช่คือต้องบอกว่าเคยทำร้านที่มันเล็กๆคูหา
ขายวันละ 200แก้วเริ่มไม่เยอะแล้วนะ
เริ่มไม่เยอะละเคยทำร้านเล็กมาก่อนแล้วแบบแค่คูหาเดียวสองคูหาแล้วมันก็ได้ลูกค้าน้อยเออมันจัดการง่ายแต่มันได้ลูกค้าน้อยเราแค่คิดว่าเราอยากได้อะไรที่มัน
ก็จัดการง่าย
lead คนเข้ามาเยอะๆอัดคนได้เป็นร้อย200อ่ะเราคิดภาพนั้นแบบสวนอาหารอ่ะ
ก็อยากขอความรู้
อือฮึ
ทำร้านกาแฟอยู่ในมหาลัยเปิดเทอมอ่ะไม่ห่วงปิดเทอมอ่ะ
ปิดเทอมสุดๆปิดเทอมไม่พอเท่าไหร่นะหน้าฝนน่ะหน้าฝนเนี้ยหนักเพราะว่าเด็กขี่มอเตอร์ไซค์ทั้งนั้นเลยเด็กไม่ค่อยมีรถยนต์ไม่มาร้านเราเลย
อ๋อเออมขมันก็เหมือนเป็นแคมปัสอะ
ใช่ใช่ไม่มาเลยเหมือนปีหนึ่งอ่ะขายได้แค่6 เดือน3 เดือนปิดเทอมอีก3 เดือนฝน
อ่ะสมมุติช่วงขายได้ก็คือวันละ 200แก้วช่วงที่ขายไม่ได้อะ
อือฮึ ขายไม่ได้เนี่ย10-20แก้วยังมีเลย
รอ
แบบน่าใจหายแบบลมพัดได้ยินเสียงอ่ะ
อันนี้ก็เลยเป็นสาเหตุที่เราเลือกออกมาอยู่ในทำเลนี้
ถามว่าเลือกออกมาไหมตอนแรกก็ไม่ได้เลือกออกแต่ว่าช่วงนั้นเริ่มขายดีเริ่มจัดการอะไรได้แล้วเรารู้สึกว่าเรามีความรู้แล้วอะเราอยากจะขยายคิดไปจนถึงขายแฟรนไชส์หรืออะไรเงี้ยนะก็เลยขยายมาในพื้นที่ในเมืองแต่ว่าโจทย์เราก็คือเราก็ยังอยากได้พื้นที่ที่มันเป็นสวนเป็นอะไรเงี้ยเหมือนเดิมจนมาได้ที่ตรงนี้ตอนนั้นมีปัญหาเพิ่มอีกเรื่องหนึ่งเรื่องต้นทุนของเมล็ดกาแฟที่มันแบบมันขึ้นทุกวันมันสวิงสวิงเพราะว่าเราไม่ได้ผลิตเองก็เลยสาขาเนี้ยก็เลยตั้งใจว่าเราจะเป็นโรงคั่วด้วยเพื่อที่เราจะได้คุมต้นทุนเมล็ดกาแฟที่เป็นวัตถุดิบหลักของเราได้
แต่เราคุมต้นทุนเมล็ดกาแฟก็แลกกับเงินลงทุนในการที่จะต้องซื้อเครื่อง
ก็ เริ่มจากเล็กๆก่อนซื้อเครื่องมือสองก่อนเครื่องเล็กๆมาก่อนแล้วเราไปเรื่อยๆไม่ได้แบบตุ้มเดียวลง
อ๋อซื้อ วันนี้ Chujai มีอะไรบ้างอยู่ในนี้
ก็มีร้านกาแฟแหละเราในร้านกาแฟ
ร้านกาแฟตรงนี้ที่ขายอาหาร
มี อาหารมีเบเกอรี่ที่เราทำเอง
มีร้านเบเกอรี่เล็กๆอยู่ตรงนี้ที่รับทั้งขายข้างในแล้วก็ทำให้คนข้างนอก
ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่
แล้วเราก็ทำโชว์ให้เขาเห็นเลย
ทำโชว์ให้เขาเห็นเลยเพราะว่าเคยไปแอบทำข้างหลังแล้วไม่มีออเดอร์เข้ามา
อ๋อ
เหมือนกับหมายถึงออเดอร์ขายส่งนะไม่มีเข้ามาเราก็เลยมาทำโชว์ตรงนี้เลย
ก็เหมือนเป็นหน้าร้านโฆษณา
ใช่
มีร้านคาเฟ่มีเบเกอรี่
ก็ไม่ได้มีอาหารมีพิลาทิส
มีพิลาทิสด้วย
ใช่มีพิลาทิสอันนี้เป็นของเพื่อนให้เพื่อนมาเช่าแล้วก็ถ้าเป็นเมื่อก่อนมีเวิร์กช็อปศิลปะที่เขามาเช่าแต่ตอนนี้เราก็มาทำเองอ่ะเราก็มาทำแบบให้วาดรูป paint เค้กอะไรประมาณนั้น
โอเค อ๋อมีงานศิลปะเต็มเลย แล้วก็มีโรงเรียน
มีโรงเรียนมีสถาบัน
สถาบันอะไร
กาแฟพิเศษประเทศไทยชื่อว่าสคิดก็เป็นแบบสอนเกี่ยวกับกาแฟตั้งแต่ basic ไปจนถึง advance เลยได้รับการรับรองจาก SCA ก็คือสามารถถือใบ cert เนี่ยไปสมัครงานได้ทั่วโลกประมาณนั้นแล้วก็มีร้านทำผมอันนี้เป็นความชอบส่วนตัว
ก็กลายเป็นว่าเวิร์กเดียวเรากลับกลายมีเครื่องจักรหารายได้หลายอันอาจจะมากน้อยต่างกันแต่อย่างน้อยลูกค้ามาครั้งหนึ่งก็คือครบมากขึ้นอันนี้คือ
อือฮึ ใช่
business model ที่เราวางไว้ตั้งแต่แรกป่ะ
วางไว้ว่าอยากให้รายได้เข้ามาหลายทางเพราะว่าตอนที่เราอยู่สาขาหลังมอเราเป็นแค่กาแฟและร้านอาหารอย่างเดียวพอที่มันเงียบแล้วมันเงียบเลยลูกค้า
ก็เก็บเลย
กลิบเลยเราเลยมองว่าเราอยากให้ลูกค้ามาทำอะไรได้หลายอย่างอย่างพิลาทิสอย่างเงี้ยคนที่ออกกำลังกายทุกวันอย่างน้อยเขาต้องมากินกาแฟแล้วแหละอะไรเงี้ยอย่างร้านทำผมอย่างเงี้ยร้านทำผมแล้วก็ให้เขาสั่งอาหารสั่งกาแฟได้แบบเต็มที่แล้วก็ไปเสิร์ฟมีโต๊ะ
โอเค
standby ทำผมไปด้วยกินไปด้วย
ในมุมการตลาดเขาเรียกว่า cross sell
ประมาณนั้น
แต่แทนที่จะ cross sell ในสินค้าของร้านเดียวกันเรา cross sell คนละธุรกิจแต่กระเป๋าตังเราหมดเลย
อ่ะฮะ ใช่ใช่ ใช่
จากค่าเช่าในมอกี่บาทตอนนั้น
ค่าเช่าในมอแค่ 8,000
แล้วตอนนี้
ตอนนี้ 50,000 ประมาณนั้นรวมที่จอดรถ
แต่ถือว่าคุ้มไหม
คุ้มคุ้มยิ่งกว่าคุ้มแล้วก็พฤติกรรมคนขอนแก่นด้วยที่ต้องขับรถอ่ะมันแทบจะไม่มีร้านคู่แข่งที่มีที่จอดรถเท่าเราเลยแล้วเวลาที่เขาตั้งใจที่จะมาหลายๆคนเป็นหมู่คณะอย่างคำว่าทัวร์ลงอย่างเงี้ยรถบัสคันนึงมาได้ลงมาเป็นรถตู้อย่างเงี้ยมาได้ที่อื่นเขาแทบจะไม่มีที่จอดเงี้ยหนึ่งก็ว่ามันก็ success เรื่องนี้ค่ะ
ฉะนั้นจริงๆพี่ว่า learning แรกก็คือคำว่าถูกแพงมันไม่มีอยู่จริงมันมีแต่คำว่าคุ้มหรือไม่คุ้มค่าเช่า
อือฮึอือฮึ
8,000 ถูกจริง
อือฮึ
ได้พื้นที่ใหญ่จริงแต่ปีหนึ่งขายได้ 3-5 เดือนกับอีกอันนึงค่าเช่าแพงขึ้นมา 50,000 แต่เราสามารถยัดธุรกิจได้5ธุรกิจและขายได้ทุกวันแสดงว่าอันเนี้ย
อือฮึ ใช่
50,000 ก็คุ้มกว่า
คุ้มใช่แล้วก็หลังๆเนี่ยมารู้อีกอย่างหนึ่งไม่ใช่มารู้สิเพิ่งมาจริงจังอย่างหนึ่งคือการให้สถานที่ไปจัดอีเวนต์เช่นอีเวนต์สัมมนารวมถึงงานแต่ง
เรากลายเป็นเมนูเลย
ใช่พอได้งานแต่งมาอย่างเงี้ยหนึ่งว่ามันครบอะเดี๋ยวนี้คนจัดงานแต่งเขาไม่ได้อยากได้บรรยากาศที่มันซีเรียสอะไรขนาดนั้นแล้ว
จริงๆตั้งแต่หลังโควิดอะเทรนด์การจัดในโรงแรมมันหายไปแล้วคนเริ่มรู้สึกว่าทำไมฉันจะต้องเชิญคนที่ฉันไม่รู้จักมางานแต่งฉันด้วยวะ
ใช่ใช่ อืมอืม ใช่ประมาณนั้น
ถูกว่าอ๋อที่นี่ก็จัดงานแต่งด้วย
ใช่ซึ่งไม่ได้คิดเองลูกค้ามาถามเช่าเราเราค่อยไปจริงจังกับเรื่องนี้
แล้วขายได้
แล้วขายได้
เอารายได้มันโอเคเหรอในเมื่อถ้าเกิดจัดงานแต่งปุ๊บในร้านขายไม่ได้
เราก็คิดค่าปิดร้านกับเขาเลยแล้วเราก็ไปบวกกำไรกับอาหารอีก
แต่เราก็เปิดร้านช่วงเช้าๆกลางวันได้ปะ
เปิดได้ค่ะเปิดได้แบ่งโซนแต่ว่าลูกค้าก็ไม่ค่อย happy ลูกค้าคนอื่นที่เขาเข้ามาเขาอยากนั่งชิลๆอ่ะเพราะเขาเห็นรถเยอะๆแล้วคนเดินไปเดินมาอะไรเงี้ยเขาก็ไม่ค่อย happy เท่าไหร่หลังๆก็เลยตัดปัญหาปิดร้านไปเลย
แล้วก็เหมาก็เหมือนได้รายได้โดยไม่ต้องดูแล
เหมาไปเลย ใช่เราได้ค่าปิดร้านเราเอารายได้วันที่สูงที่สุดของเราเราคิดไปอยู่แล้วแล้วเราก็มาได้กำไรจากอาหารที่เราเสิร์ฟ
เฮ้ยวิธีคิดมันไม่เหมือนกันนะเพราะว่าปกติสมมุติเราได้วันละ 30,000 บาท
อือฮึ
ไอ้ 30,000 บาทนะเรามีต้นทุนค่ากาแฟต้นทุนค่าอาหารต้นทุนค่าบริการแต่สมมุติเราปิดร้านแล้วเราบอกว่าเราคิด
ใช่ ขนาด
30,000 บาท
อือฮึ
เน็ตกำไร 30,000 เลย
ถูกต้องใช่
ถูกป่ะไม่รวมค่า catering ที่เราจะได้อีก
ใช่ใช่ใช่
อ๋อวิธีคิดนี้ดีก็เลยเริ่มทำการตลาดเรื่องนี้มากขึ้น
ใช่ก็เริ่มมาพอตอนแรกๆอะเราทำการตลาดไปเราก็เอารูป Pinterest อะไรเงี้ยคนก็ยังไม่ค่อยสนใจแต่พอมีลูกค้าเข้ามาจริงๆจัดจริงๆแล้วเรามีรูปที่มันเป็นงานจริงคนก็มองภาพเห็น
ลูกค้าเขาจินตนาการออกได้
ใช่ว่าเขาจะมุมทำมุมนี้เป็นอะไรอย่างเงี้ยหลังจากนั้นก็มายาวๆปีที่แล้วปิดไป8งาน
ก็ถือว่าไม่แย่นะ
ไม่แย่ไม่แย่
ก็คือ8งานที่รับรู้เป็นกำไรเลยอ่ะ
ใช่ใช่รับรู้เป็นกำไรเลยถูกต้องแต่มันก็มีปัญหาพี่ต่อช่วงแรกๆเราก็จัดการเรื่องการเสิร์ฟเรื่องอีเวนต์อะไรไม่เป็น
เราไม่เป็นอยู่แล้วมัน คนละเกมกัน
ใช่หลังๆมาเราก็เอา outsource มาเลย <laughs> ไม่ทำเองแล้วเอาคนที่เขาถนัดมาเลยดีกว่า
ถามหน่อยปัญหาของร้านคาเฟ่ปกติที่
อือฮึ
เราทำเพราะเราชอบกาแฟกาแฟมักจะดีมักจะมีปัญหาเรื่องอาหารเป็นปะ
อืมเป็นค่ะหนึ่งก็คุมไม่ได้3 ปีแรกเลยที่แบบมีปัญหาเรื่องอาหารเละเทะลูกค้า
เละ
complain สะบัด
ขายได้แต่จัดการไม่ได้
ใช่ไม่มีคุณภาพเท่าที่เคยคำนวณนะตอนแรกอะเราคำนวณรวมกันทั้งระบบใช่ไหมหลังๆมาเลยอยากจะรู้ว่าไอ้ที่กำไรมันเหลือน้อยเนี่ยมันเหลือน้อยเพราะอะไรก็เลยคำนวณต้นทุนแยกเป็นครัวเบเกอรี่เป็นกาแฟไปเลยแล้วเราค่อยมาเห็นว่าเราขายกาแฟกับเบเกอรี่ได้กำไรแต่เรามาขาดทุนครัวทุกเดือนเลยด้วยความที่พ่อครัวค่าจ้างอะไรเงี้ยก็สูงด้วย
กำไรมีไหม แยก โอเค อ๋อเราอยากได้ ticket size ที่มันใหญ่ขึ้น
ใช่
เราก็เลยต้องมีอาหาร
ใช่
แล้วมันได้ ticket size ใหญ่ขึ้นจริงแต่เราไม่เคยแยกกำไรบรรทัดสุดท้ายว่าแต่ละ
ใช่ อือฮึ
service หรือแต่ละ product ของเราเป็นอะไร
อือฮึ ใช่
ปรากฏว่าอาหารขาดทุน
อาหารขาดทุนไม่ได้ขาดทุนเยอะแต่ก็ขาดทุนมันก็ไม่ได้สร้างรายได้อะใช่ใช่
ก็คือเรียกว่าเหนื่อยฟรีอ่ะ คือถ้าเราโฟกัสกาแฟอย่างเดียวให้เราเป็นร้านกาแฟมันก็รายได้อาจจะไม่เยอะแต่กำไรเหลือเลย
ใช่ อืม ตอนแรกเคยคิดว่าแบบหรือว่าจะขายแค่เบเกอรี่กับกาแฟดีวะแต่ว่ากลับไปดูความตั้งใจแรกที่เราจะทำให้เค้กมันเหลือน้อยที่ต้องไม่แบ่งกับคนอื่นอ่ะมันก็ไม่ได้ดิถ้าเราไม่มีอาหารมันก็เลยต้องไปหาวิธีอื่นเข้ามา
แล้วทำยังไง
ก็เป็นการ joint venture ไปคุยกับเชฟที่
JV
ใช่ไปคุยกับเชฟที่เขาเก่งเรื่องอาหารแต่เขาบริหารไม่เป็นร้านเขาแบบว่าไปไม่รอดแต่อาหารเขาดีอ่ะแต่อาหารเขาดี
เยอะนะ เยอะนะเยอะมากเลยที่เราเจอคนทำอาหารเป็นพอออกมาเปิดร้านอาหารเราไม่ประสบความสำเร็จมันไม่ใช่อาหารไม่อร่อยแต่มันมีทักษะอื่นๆภาระอื่นๆที่เราจำเป็นจะต้องทำอ่ะ
ใช่ ใช่ตอนนั้นก็ไปคุยกับสี่ห้าเจ้าค่ะบางเจ้าก็ยังแบบยังถืออีโก้อยู่
อ๋อเหมือนไป pitching อ่ะ
ใช่ใช่บางเจ้าก็ถืออีโก้อยู่ว่าไม่ฉันจะเป็นนายตัวเองอะไรเงี้ยด้วยความเชฟอะไรเงี้ยแต่ก็มีเจ้าหนึ่งที่น่ารักทำอาหารแบบถูกจริตเราด้วยดูแล้วเป็นแบบเออใช่เลยชูใจอาหารต้องเป็นแบบนี้แหละอะไรเงี้ยเราได้มาตรฐานแล้วก็มาจอยกันพอมาจอยกันเราก็แบ่ง
โมเดลเป็นยังไง
profit กันค่ะเชฟเอาไป70หนึ่งเอามา30 เป็น
โหแล้วเอาน้อยกว่านะ
เราเอาน้อยกว่าแต่ว่าเราไม่ได้ลงทุนอะไรเลยของเขาซื้อเข้ามาค่าแรงผู้ช่วยเขาจ่ายหนึ่งมีแค่จ้างเด็กเสิร์ฟกับ เครื่องล้างจาน แล้วก็มีครัวที่เราสร้างไว้แล้วอีกไม่ได้อะไรเพิ่มเติม
ภาระทุกอย่างเป็นของเขาหมด
ภาระทุกอย่างเป็นของเขาหมด
จัดการวัตถุดิบทุกอย่างเป็นของเขาหมด
ใช่
แต่เงินเข้ากระเป๋าเราก่อนแล้วเราค่อยมาแบ่งกันก็คือเราก็นับจากปริมาณการขายเราก็ดูจากต้นทุนที่มันเกิดขึ้น
ถูกต้อง อือฮึ อือฮึใช่ใช่
ผลลัพธ์เป็นไง
happy มาก ๆ เลยจากที่ขาดทุนกับครัว กลายเป็นว่าเราได้มา 30%แล้วก็พออาหารมันดีสัดส่วนอาหารก็ขึ้นมากขึ้นมากขึ้น แต่ก่อนเนี่ยจะเป็นกาแฟ 80 อาหาร 20 ตอนเนี้ยเบียดเบียดกันเลยกาแฟ 60 อาหารใช่ประมาณนั้นเลย
หรอ แล้วในมุมของเชฟเขา happy ปะ
เชฟ happy ไปก็นัดกินข้าวกันบ่อยๆก็ถามเชฟเชฟบอกว่าเชฟเกิดมาไม่เคยขายได้ขนาดนี้มาก่อน
หรอ
<laughs> ใช่ด้วยความที่ก็ไม่ถนัดบริหารไม่ถนัดแบบโปรโมตตัวเองอะไรเงี้ย
จริงๆเดี๋ยวนี้ธุรกิจมันมี business model หลายอย่างที่บางทีเราอาจจะไม่จำเป็นต้องทำเอง
อือฮึ
100% ถ้าเรารู้จักการเปิดใจและที่สำคัญคือเราต้องเข้าใจโครงสร้างต้นทุนและตัวเลขกันเนาะ
อือฮึอือฮึ
ป่ะเดี๋ยวให้หนึ่งพาดูร้านโดยรวมดีกว่าว่ามีอะไรบ้างเผื่ออาจจะเป็นไอเดียบางอย่างสำหรับใครที่อยากจะทำร้านคาเฟ่แล้วอยู่ต่างจังหวัดและคิดว่าขายกาแฟอย่างเดียวไม่น่าจะคุ้มกับเงินลงทุนแน่ๆอาจจะมาดูไอเดียของหนึ่งแอบบอกได้ว่าทั้งหมดที่ลงทุนเนี่ยลงไปเท่าไหร่
ค่ะ อ่าฮะอ่าฮะ ลงไป5 ล้านค่ะ
5 ล้านบาทนี่คือรวมแบบ
5 ล้านแบบรู้อุปกรณ์แล้ว
ค่าก่อสร้างตกแต่งทุกอย่าง
ใช่แต่ก่อสร้างเองนะเพราะว่าพ่อเป็นผู้รับเหมาพ่อไม่ได้คิดกำไรจากส่วนนี้ถ้าค่าก่อสร้างอย่างเดียวประมาณ3 ล้าน3 ล้าน 5 ประมาณนี้
อ๋อเพราะว่าใช้ไม้อะไรเต็มไปหมดเลย
ใช่ใช่ใช่ใช้ไม้ใช้อะไร
ไปดูกัน
อืม
และสำหรับใครที่อยากพัฒนาความรู้ในเชิงลึกกับธุรกิจโดยเฉพาะธุรกิจร้านอาหารนะแต่ไม่มีเวลาออกไปเรียนรู้ข้างนอกเพราะผมรู้ว่าเวลาทำธุรกิจมันก็วุ่นวายมากพออยู่แล้วเรารวบรวมองค์ความรู้มาอยู่ในหนังสือเหล่านี้ทั้งหมดแล้วครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้เริ่มต้นธุรกิจไม่ว่าจะเป็นธุรกิจอาหารหรืออะไรก็ตามมีหนังสือที่ชื่อว่าเจ๊งในกระดาษครับเรียกว่าการทำ feasibility study ถ้าจะเจ๊งเจ๊งในกระดาษชีวิตจริงจะได้ไม่เจ๊งแต่ถ้าใครตัดสินใจได้แล้วว่าอยากเริ่มต้นร้านอาหารอยากมีองค์ความรู้ภาพรวมในธุรกิจร้านอาหารเล่มนี้ครับ Restaurant Bible คัมภีร์เริ่มต้นธุรกิจร้านอาหารถ้าเปิดร้านไปแล้วอยากวางระบบร้านอาหารหนังสือ Restaurant 101 ครับบริหารร้านอาหารอย่างมืออาชีพพอเปิดร้านอาหารไปแล้วอยากทำการตลาดเล่มนี้เรารวบรวม50เทคนิคที่จะช่วยให้ร้านอาหารเราขายดีขึ้นชื่อว่ารู้แบบนี้ร้านเราขายดีขึ้นไปแล้วครับธุรกิจยอดฮิตธุรกิจกาแฟใครอยากเปิดร้านคาเฟ่หรือเปิดร้านไปแล้วแต่ไม่มีองค์ความรู้ในการบริหารธุรกิจเล่มนี้เลยคาเฟ่สตาร์ทอัพคัมภีร์เปิดธุรกิจร้านกาแฟซึ่งถ้าใครสนใจหนังสือทั้งหมดเหล่านี้สามารถกดได้ที่ลิงก์ shop ด้านล่างได้เลยครับ นี่คือโซน
ตัวนี้ก็เป็นบาร์กาแฟค่ะ ก็เป็นพวกเครื่องชงเครื่องบดก็อยู่ตรงนี้ แล้วก็ใกล้ๆกับแคชเชียร์ แคชเชียร์สั่งมากาแฟทำตรงนี้เสิร์ฟ
อันนี้เราก็เหมือนเป็น specialty ให้เขาเลือกเมล็ดกาแฟได้
ใช่ใช่ถามว่าเป็น specialty ไหมหนึ่งไม่เคยตั้งตัวเองว่าหนึ่งเป็น specialty นะ แต่ว่าเราอยากเป็น everyday coffee เพราะหนึ่งมองว่าคนเราอ่ะ คนที่ติดกาแฟคือมันติดจริงๆ มันต้องกินทุกวัน ถ้าเรากินทุกวันแล้วเรากินอันเดิมๆแล้วก็เบื่อ หนึ่งก็เลยมีให้เลือกค่อนข้างเยอะ แต่ว่าไม่ได้บอกว่าตัวเองเป็น specialty จัดจ๋าจัดจัดขนาดนั้น เพราะว่าตั้งแต่โมเดลแรกเลยเราอยากที่จะรับทุกคนอ่ะใครชอบแบบไหนมาเรามีหมดประมาณนั้น
แล้วก็ข้างล่างก็เป็นโซนนั่งทำงานอะไรพวกนี้ถูกปะ
ใช่ใช่ค่ะ แล้วตรงนี้ก็เป็นเวิร์กช็อปที่หนึ่งบอกเขาก็จะเอา
อ๋อ
เล็กๆ ไปนั่งวาดรูปไปนั่ง ระบายสีปูนปลาสเตอร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออไอ้นี่เดี๋ยวนี้เขาฮิต
ใช่ใช่
พี่ซื้อให้หลานอยู่มันก็เหมือนร้านเราก็ไม่ได้แห้งมี activity อะไรตลอดเวลา
อืม ใช่ค่ะข้างบนก็จะเป็นโซนสำหรับใครที่อยากได้ความเงียบหน่อย
ก็เอาเป็นบ้านไม้มา renovate เลยเนาะ
ใช่ใช่ ก็ใครที่มาคนเดียวมานั่งทำงานก็จะเป็นโซนนี้ แล้วก็จะมีห้องประชุมด้วยนะมีลูกค้าอยู่
เราก็ประชุมกันอยู่
ใช่ห้องประชุมตัวนี้ก็มีค่าบริการ
ก็เป็นรายได้เสริมอีกทางหนึ่ง
ใช่ซึ่งรายได้ดีมากเลยนะพี่ต่อเพราะว่าส่วนมากเขาจะเป็นองค์กรแล้วพอเขาใช้งบบริษัทอ่ะเขาสั่งไม่อั้น
อ๋อเออว่ะ พอมันมีที่จอดรถเขาก็มาประชุมได้ง่าย
ใช่ใช่ค่ะ เปิดประตูออกไปก็จะสวนแล้วค่ะ ตรงนี้ก็เป็นห้องเบเกอรี่แบบที่บอกไปตอนแรกซึ่งเราก็ทำให้เขาเห็นไปเลยแล้วเราก็มีโปสเตอร์ต่างๆว่าเรารับทำอะไร
อ๋อพอลูกค้ามาเขาก็เห็นว่าอ้าวรับส่งด้วย
ใช่เค้กวันเกิดอะไรอย่างเงี้ยก็มีลูกค้าหลายคนที่ติดใจรสชาติเบเกอรี่เราแล้วเขาก็แบบอยากซื้อไปให้แฟน
สวัสดีครับทำเค้กอะไรกันอยู่ แมกนัม
ดีนะเพิ่งทำความสะอาด <laughs> ใช่แล้วก็น้องก็จัดมุมน่ารักๆเอาไว้ขายผลงานของเขา
อ๋อ ก็ใช้พื้นที่ไม่ใหญ่อะเนาะ
ใช่พื้นที่ไม่ใหญ่ค่ะ
ทำส่งทำขายในร้านก็ใช้พื้นที่นี้เลย
ใช่ค่ะแล้วก็มีเวิร์กช็อป paint เค้กด้วยที่ตอนนี้กำลังฮิตมีออเดอร์มาแบบวันละไม่ต่ำกว่าแบบ10-20 ก้อนที่เขาจะเอาไปวาดเอง
ก็เปล่าๆเลยนี่
แล้วก็จะมีสีให้ค่ะ
ทำเป็นเหมือนชุด kit เล็กๆอะพี่ต่อบางทีเขาอยากแบบ
อย่างนี้เราขายกี่บาท
179 บาทค่ะ
โหทำเพนๆแล้วก็โยนภาระให้ลูกค้าทำต่อเอง
ดี
จริงเหรอ
แต่ก่อนแบบว่าเขาแบบเขาชอบสั่งเรามารูปม้ารูปแมวรูปอะไรอย่างเงี้ยพอเขาได้ paint เองเขาก็แบบเขาก็ happy นะ
เขามีความเขามีความทรงจำอยู่ในนั้นมันมีคุณค่าแล้วเราก็ประหยัด
ใช่
labor cost ด้วย
<laughs> ประมาณนี้
อ่าอ๋อ paint ได้ด้วย
ปอนใหญ่ เต็มเต็มปอนเราขายอยู่300แต่เราต้องทั้ง paint ให้เขาปาดครีมปาดอะไรอย่างเงี้ยแต่อันเนี้ย179
เออ
บาทเขาไปทำเองแล้วแต่ว่ามันแค่1/4ของปอน
อ๋อเออว่ะเออก็ดีเนาะกำไรเยอะขึ้นด้วยอ่ะโซนอื่นอ๋อพอมันเป็นสวนมันก็มีจุดเด่นที่แตกต่างจากคนอื่น
ใช่กำไรเยอะขึ้น ใช่ค่ะตรงนี้ก็เป็นสตูดิโอพิลาทิสค่ะตอนนี้ไม่มีลูกค้า ตรงนี้ก็จะเป็น one on one section ซึ่งมีลูกค้ามาทุกวันนะปกติจะแน่นเลย
ก็แบ่งพื้นที่ให้เช่าไป
ใช่ใช่
ก็เหมือนมา subsidize ค่าเช่าไปส่วนหนึ่งอะ
ประมาณนั้นก็มาหารค่าเช่าเราไปโซนนี้ก็เป็นโซนห้องแอร์ค่ะแต่ว่าตรงเนี้ยสังเกตได้ว่าหนึ่งอะทำเป็นบานเฟียมทั้งหมดเผื่อว่ามีอีเวนต์อยากจะเปิดก็เปิดได้เลยใช้งานได้หลายอย่าง
อ๋อ เออเออเออแล้วได้ใช้ไหม
ได้ใช้ค่ะอย่างงานแต่งเนี่ยบางทีเขาก็ทำพิธีหมั้นตรงนี้ก็ไปทำแต่งตรงนั้นเขาก็ได้หลายๆมุมพวกงานอีเวนต์ต่างๆแล้วก็จะมีแบบสัมมนาเดี๋ยวนี้เขาก็ทำสัมมนาในสวนกันเยอะอย่างประกันชีวิตอย่างเงี้ยเขาก็ออกแนว wellness
อืม จริงเหรออ๋อเวทีอยู่ตรงนั้นนะ
ใช่เขาเปิดโล่งไปเลยแล้วเขาก็มาบูธตั้งตั้งตั้งของเขาตรงนี้ก็ โซน outdoor ค่ะร้านนี้เราก็เอาโต๊ะออกทั้งหมดก็จุได้200คนนะพี่ต่อ
โอ้โห
แต่ว่าก็อาจจะแน่นๆหน่อยแต่ว่าเขาก็เดี๋ยวนี้เขาก็ชอบงานแบบนั้นแล้วก็
อันนี้ก็เป็นโรงคั่วกาแฟ
ใช่ค่ะโซนนี้ก็เป็นโรงคั่ว
ส่งให้หลายที่แม้นะวันนี้
ตอนนี้35เจ้า
ที่ขอนแก่น
ขอนแก่นและอีสาน
อ๋อเหรอก็อันนี้ก็ถือว่าเป็นรายได้หลักแล้วป่ะ
ใช่ ยังไม่เท่ายอดขายหน้าร้านแต่ก็ปิ่มๆกันแล้วแต่ว่า margin สูงกว่าหน้าร้าน
อ๋อเหรอ
เพราะว่าใช้ labor ค่อนข้างน้อยถ้าเป็นเครื่องแต่ก่อนที่บอกพี่ต่อว่าเริ่มเล็กๆอ่ะก็มีแค่เครื่องจิ๋วนี้เครื่องเดียว
เออ
แบบคั่วทีละโล2โลสักหน่อยก็ขยายเป็นเครื่องนี้เครื่องนี้น่าจะ15หรือ20โลนี่แหละจนไปถึงเครื่องใหญ่ที่ได้หลัก 30-50 โลแล้วก็ตัวนั้นใช้ AI ไปแล้ว
เอ๊ะเครื่องนั้นกี่ล้านอะอยากรู้อะ
หนึ่งไม่รู้แฟนหนึ่งไม่ค่อยบอกความจริงเท่าไหร่ราคามันเปลี่ยนไปตลอดเลย
อ่ะใครรู้พิมพ์คอมเมนต์มาหน่อยว่าไอ้เครื่
ช่วยบอกบุญมาหน่อย
องนี้มันราคากี่บาท
เครื่องนี้จะใช้ AI ช่วยแล้วเพราะว่าหลังๆมาเนี่ยร้านลูกค้าแต่ละเจ้าเนี่ยเขาอยากได้
อ๋อเหรอ
signature เป็นเมล็ดของเขาไม่เหมือนร้านอื่นตัวนี้มันก็จะบันทึกโปรไฟล์ได้ว่าแบบร้านนี้ชื่อร้านจุดจุดจุด A01 เนี่ยแล้วก็บันทึกไว้แล้วให้มันคั่วแต่ละครั้งใช่ค่ะแล้วก็ตรงนี้ก็เป็นพวกสต็อกสารกาแฟ
อ๋อจะจำไว้เลย
เสร็จแล้วก็ไปคั่วคั่วแล้วก็จะมาแพ็คไว้แบบนี้
อ่ะพาไปดูโรงเรียนหน่อยอันสุดท้ายโหพื้นที่ใหญ่เหมือนกันเนาะ
ได้เลย ใช่ค่ะ
พอพูดถึงราคาหลัก 50,000 บาทต่างจังหวัดอาจจะไม่ถึงกับถูกแต่ว่าในกรุงเทพนี่คือหาไม่ได้นะราคาอย่างนี้
อือฮึ <laughs>
เราไปทำสถาบันกาแฟได้ยังไงอ่ะ
ก็เริ่มต้นจากไปเรียนกับเขานี่แหละอยู่ที่กรุงเทพเนาะแล้วก็เราก็สังเกตว่าทุกครั้งที่เราจะเรียนอะไรเพิ่มอ่ะเราต้องเข้ากรุงเทพทุกครั้งเลยแล้วเข้ากรุงเทพก็มีทั้งค่าเครื่องค่าที่พักค่าเดินทางอะไรต่างๆแล้วในอีสานเนี่ยหนึ่งก็มองว่าก็มีคนแบบหนึ่งอ่ะเยอะแหละจนสนิทกับพี่เขาเราก็เลยขอซื้อสถาบันเขามาโดยที่ยังเป็นมาตรฐานเขาอยู่เพราะว่าถ้าเรา
เออ ก็กึ่งแฟรนไชส์อ่ะ
ประมาณนั้นเขาก็ขายให้ในรูปแบบแฟรนไชส์แต่ว่าก็เราเป็นแฟรนไชส์เจ้าแรกของเขาอ่ะเขาไม่เคยทำแฟรนไชส์มาก่อน
ก็กลายเป็นฮับของอีสานใครอยากมาเรียนการชง
ใช่ โชว์ที่จอดรถ
อ๋อแล้วก็มีร้านทำผมด้วย
ใช่ค่ะแค่ที่จอดรถอะพื้นที่มัน2 ไร่1 งาน
โหใหญ่
หนึ่งก็เลยตัด1 งานไปทำสถาบันเพราะว่าตอนแรกที่จอดรถอะมันไม่มี income อะไรเข้ามาเลยไงพี่ต่อแล้วจอดยังไงก็ไม่เต็ม
เอาจริงๆเราคือนักธุรกิจแหละเราไม่ได้อินกับกาแฟในวันแรก
ใช่
ถูกปะ
ทุกวันนี้ยังไม่ได้รู้เรื่องกาแฟเท่าไหร่
แต่แฟนเป็นคนทำ
ใช่ขออร่อยอย่างเดียวพอนี่ก็เป็นร้านทำผมนะคะ
โอ้ร้านสวยอยู่
นี่ก็เป็นสถาบันสคิดเอ็ก Chujai นะคะสถาบันกาแฟพิเศษประเทศไทยวันนี้มีสอนอยู่พอดี
อันนี้เราสอนอะไรอ่ะ
นี่เป็นสอน basic บาริต้าค่ะ
หรอแล้วใครมาเรียนอ่ะ
นี่เป็นน้องๆจากสถาบันโรงเรียนโสตศึกษาน้องๆที่พิการทางการได้ยินค่ะเพราะว่าก็ทางโรงเรียนเขาก็มีนโยบายอยากจะฝึกอาชีพให้กับผู้พิการเพื่อที่จะได้ออกไปสู่ตลาดแรงงานได้
อ๋อ เดี๋ยวนี้เราก็เห็นอย่างคาเฟ่อเมซอนใช่ป่ะที่เขารับดีนะ
ใช่ใช่ใช่ ใช่ค่ะเดี๋ยวอันนี้น้องก็กำลังสอนอยู่แต่ว่าก็อันนี้ก็ต้องใช้ล่ามภาษามือด้วยปกติคอร์ส2 วันแต่พอเป็นน้องๆผู้พิการก็ขยายไป5 วัน
แต่ก็ทำให้เขาได้อาชีพ
ใช่เข้าไปดูข้างในไหมคะก็อันนี้เขาก็โรงเรียนโสตได้รับความร่วมมือกับคณะเทคโนโลยีมข.
สวัสดีครับพี่ต่อสวัสดี สวัสดีครับ
คนนั้นแฟนนะคะคนที่ทำทุกอย่างในร้าน <laughs> ห้องนี้เป็นห้อง sensory คือแบบ
อ๋อสอน
เป็นห้องเลคเชอร์ด้วยแล้วก็เป็นห้องที่แบบใช้ประสาทสัมผัสเรื่องกาแฟหนูก็ไม่แน่ใจว่ามันคืออะไรแต่หลักๆเลยห้องนี้ต้องปิดไฟเรียนแล้วก็มีแค่ไฟเล็กๆเพื่อที่จะให้บาริสต้าไม่ต้องมองว่าอันนี้คือกาแฟอะไรแต่ว่าต้องสัมผัสได้เลยทางการสัมผัสประมาณนี้ค่ะ
เป็นไงจากนักการตลาดที่ทำ ad เป็นหลักพอต้องมาทำธุรกิจของตัวเอง
หนึ่งว่าก็ดีค่ะพอบางทีเราทำ ad อะเราไม่ได้คุยกับคนเลยว่าคนต้องการอะไรเพราะว่าคนที่คอมเมนต์เขาสั่งของเราไปแล้วเขาก็จบไม่ได้คอมเมนต์อะไรแต่พอเรามาทำหน้าร้านจริงๆเราได้คุยกับคนจริงๆเรายิ่งได้ศึกษา insight ได้ศึกษา customer behavior ไปเรื่อยๆแล้วมันก็ปรับหนึ่งว่าหนึ่งก็พัฒนาขึ้นทั้งเรื่องของการรองรับลูกค้าแบบเนี้ย
เราเข้าใจที่มาว่าทำไมเขาถึงมาหาเรา
กับในเรื่องของ marketing
product เขาเด่นยังไงจากแต่ก่อนเราไม่เข้าใจ
ใช่ ใช่ใช่ใช่แต่ก่อนอะเราคาดคะเนเอาแล้วเราก็ไปดูแบรนด์ใหญ่ๆเขาว่าเขาศึกษามาว่ายังไงแต่ตรงนี้เราก็มีเหมือนแบบเก็บ feedback ลูกค้าได้รับความคิดเห็น
และอีกมุมหนึ่งในมุมเจ้าของธุรกิจในต่างจังหวัดอย่างเงี้ยที่บางคนเขาอาจจะยังไม่ได้สนใจการตลาดออนไลน์ขนาดนั้นสำคัญไหม
หนึ่งว่าสำคัญเพราะว่าในแบบของ Marketing เลยของจะดีแค่ไหนถ้าคนไม่รู้จักมันก็คือจบอะเหมือนกับที่หนึ่งไปเจอเชฟเขาเชฟอะอาหารดีมากแต่สุดท้ายไม่มีใครรู้จักเชฟเชฟก็เลยขายไม่ได้พอเชฟมาอยู่ในแสงปุ๊บเขาก็ proud ที่เขาได้เอาอาหารดีๆให้ลูกค้าด้วยแล้วลูกค้าก็โอเคด้วยที่ได้กินอาหารของเขา
เอาทีนี้พอทำธุรกิจออกมาโอเคแล้วก็ทำการตลาดได้มาเรียนปริญญาโททำไมวะ
ก็อย่างที่บอกไปตอนแรกปัญหามันมารายวันไง <laughs> ปัญหามารายวันปัญหาร้านอาหารไม่เคยได้อยู่เฉยๆสักทีเดี๋ยวมันก็จะมีเรื่องของราคาขึ้นมาเรื่องของภาษีเข้ามาที่เราต้องปรับทั้งหมดเรื่องของการทำบัญชีแล้วก็เรื่องที่ตอนนี้อยู่ในระหว่างเรียนเนาะเรื่องที่หนึ่งได้มาคือเรื่องของสต็อกอะ inventory อะไรอย่างเงี้ยที่มันต้องบันทึกอย่างงู้นอย่างเงี้ยมันก็เราอาจจะบริหารได้ระดับหนึ่งแต่มันยังไม่แบบ360องศาแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องการตลาดที่เราเคยมองว่าร้านอาหารอะเราแค่ product ดีอะไรอย่างนี้แต่พอเราได้มาเจอเพื่อนๆแค่ product ดีมันไม่พอเขาต้องสร้างตัวตนของเขาด้วยมาอยู่ในหลักสูตรหนึ่งก็ทำให้ได้ไฟอีกอย่างหนึ่งคือเรื่องของการมอบคุณค่าให้กับคนแล้วก็บอกเขาว่าการทำร้านอาหารเนี่ยมันมีอุปสรรคมีอะไรยังไงบ้างตอนนี้ก็เริ่มทำ TikTok ของตัวเอง
โดนบังคับ
โดนบังคับด้วยในวิชา
ได้มีโอกาสขึ้นไปแชร์ด้วยเราเพิ่งจัดงาน conference กันเป็นยังไงครั้งแรกในชีวิต
สั่นค่ะแต่ว่า <laughs> ก็ดีใจนะที่แบบพอมันเป็นเรื่องของคาเฟ่อะเท่าที่หนึ่งเจอเพื่อนๆที่เปิดร้านคาเฟ่คือเก่งเรื่องกาแฟอย่างเดียวเลยแต่ว่าไม่รู้ว่ามันมี detail เล็กๆอีกเยอะอะไรประมาณเนี้ยพอเราได้ไปให้ความรู้คนหนึ่งก็รู้สึกภูมิใจในตัวเอง
อยากฝากอะไรถึงคนที่ทำกาแฟอยู่ทุกวันนี้
อยากฝากอะไร
หรืออยากจะเปิดร้านคาเฟ่
อยากจะฝากอะไรหนึ่งมองว่าที่แน่ๆแหละ product ต้องดี product ดีแล้วเราต้องทำให้คนมาเห็นว่า product เราอ่ะมันดีแค่ไหนต้องบอกออกไป เรื่องกาแฟมาและเรื่อง marketing ต้องมา แล้วก็สุดท้ายเรื่องของการบริหารจัดการคนค่ะหนึ่งว่าน่าจะเป็นปัญหาหลักๆ ที่หนึ่งเจอในการเปิดร้านมา 5-6 ปีที่ผ่านมาแล้ว นอกจากเราจ้างคนเก่งเข้ามาแล้วอะคนเก่งเขาก็อยากทำงานกับคนเก่ง เพราะฉะนั้นเราต้องพัฒนาเข้าไปเรื่อยๆเรื่อยๆเลยถ้าเราไม่พัฒนาเนี่ยสุดท้ายแล้วเราสร้างคนมาระดับหนึ่งเขาก็จะไปหาร้านคู่แข่ง ถ้าเราอยากให้พนักงานอยู่กับเรานานๆและเก่งขึ้นเรื่อยๆเราก็ต้องเติม passion ให้เขาเรื่อยๆแล้วตัวเราก็ต้องพัฒนาไปเรื่อยๆเหมือนกันคือหยุดไม่ได้เลยทำร้านอาหาร